สวัสดีครับท่านจอมยุทธทุกคนนะครับก็กลับมาพบกับผมเอสเดควาครับวันนี้เราจะพาไปรีวิวนะครับคร่าวๆกันในส่วนของเกม MoonlightBlade นะครับซึ่งได้มีการ close beta กันไปแล้วนะครับเมื่อตอนปลายเดือนมิถุนายนนะครับตอนนี้เนี่ยมีการคาดการณ์กันนะครับว่าตัวเกมนะครับจะทำการเปิด Open Beta ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้นะครับก็รอรุ้นติดตามข่าวสารที่หน้าแฟนเพจกันอีกทีนะครับว่าจะมีการเปิดในช่วงปลายเดือนนี้จริงหรือเปล่านะครับส่วนในคลิปนี้นะครับเราไปดูตัวอย่างเกมคร่าวๆกันนะครับว่าในช่วง Close Beta เนี่ยนะครับมีระบบอะไรที่เราได้ไปเล่นกันมาบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของระบบของการสร้างตัวละครนะครับซึ่งในเกมนี้นะครับก็มีการสร้างตัวละครทั้งหมด6สายนะครับ6อาชีพนั่นเองนะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยจะมีอาชีพใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะแต่ละอาชีพนะครับจะประกอบไปด้วยตัวละครให้เราเลือกใช้เนี่ยประมาณ 2-3 ตัวละครนะครับก็จะแบ่งเป็นตัวละครเพศชายนะครับเพศหญิงแล้วก็จะมีตัวละครที่เป็นเด็กสาวนะครับในบางคลาสนะในบางคลาสเองเนี่ยก็อย่างอาชีพร่มเนี่ยนะครับจะไม่มีในส่วนของเพศชายนะครับบางคลาสก็จะมี3ประเภทให้เลือกใช้เลยสามารถเลือกใช้ตามความเหมาะสมได้นะครับตอนเปิดเซิร์ฟเนี่ยก็จะมีกระบี่นะครับร่มนะครับทวนนะครับเอ้านะครับหรือว่าหมัดเมานั่นเองนะมีขลุ่ยแล้วก็มีพัดนะครับที่เป็นนักเชิดหุ่นนะครับทั้งหมด6อาชีพนะครับมีความเหมาะสมตามสายอาชีพนะครับอยู่ที่หน้าจอเลยเพื่อนๆสามารถเลือกเล่นตามเพื่อนๆชอบได้เลยนะครับในส่วนของการสร้างตัวละครนะครับเราสามารถตกแต่งรูปร่างหน้าตานะครับได้มากมายนะครับเรียกได้ว่าใช้เวลาในการอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆสามารถแต่งหน้าผู้ชายผู้หญิงนะครับได้หลากหลายรูปแบบมากโดยในคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ทดลองสร้างตัวละครผู้หญิงดูแล้วใช่ไหมครับในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการสร้างตัวละครผู้ชายดูบ้างนะครับก็สามารถตกแต่งได้หมดเลยหน้าผากแก้มบนคางโหนกแก้มกรามนะครับกรามบนกรามล่างสีตาสีอะไรนะครับสามารถปรับได้หมดความห่างของคิ้วนะครับต้องการให้คิ้วต่ำลงหรือสูงขึ้นนะครับสามารถปรับแต่งได้หมดเลยไปดูการปรับแต่งคร่าวๆของเกมกันดีกว่าว่าผมปรับแต่งอะไรเบื้องต้นไปบ้างนะ เข้าสู่เกม MoonlightBlade นะครับในส่วนของข้อมูลตัวละครนะครับก็ด้านซ้ายนะครับจะเป็นอุปกรณ์ติดตัวของเรานะครับซึ่งการตีบวกของเกมนี้จะแยกนะครับตีบวกให้กับอุปกรณ์แต่ละชิ้นไม่ได้ตีบวกลงสล็อตนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราเปลี่ยนอุปกรณ์ชิ้นใหม่เนี่ยก็ต้องตีบวกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็จะมีในส่วนของการเซตการตั้งค่าการใช้ยานะครับหรือว่าการเพิ่มเลือดแบบอัตโนมัตินั่นเองเราสามารถตั้งค่าได้ว่าจะให้กินยานะครับเมื่อไหร่นะครับผม ค่า status ของตัวละครนะครับจะมี status หลักอยู่ 4 status นะครับเป็น VIT เป็น DEX เป็น CON แล้วก็เป็น SPR นะครับซึ่งจะมีความสามารถในการเพิ่ม status ต่างๆนะครับให้กับเรานะครับตัวเกมจะมีคำอธิบายเป็นภาษาไทยเอาไว้เลย เพื่อนๆสามารถกดคลิกนะครับเพื่ออ่านได้เมื่อเพื่อนๆสงสัยนะ title หรือฉายานะครับตรงนี้เนี่ยtitle เนี่ยจะเป็นในส่วนของ rank ของตัวละครของเรา เราสามารถอัพ rank ได้ไอคอนต่างๆนะครับที่จะปรากฏอยู่บนชื่อของเรานะครับสามารถเลือกตกแต่งได้ตามความชอบเลย ระบบ skill นะครับหรือว่าวิทยายุทธนะครับของเราเนี่ยก็จะมี skill ค่อนข้างหลากหลาย และจะมี skill ที่เขียนคำว่า trigger อยู่นะครับซึ่งจะเป็น QTE นะครับปรากฏออกมาใช้เป็นการ combo หรือว่าเป็นการตอบโต้ skill ของอีกฝ่ายได้นะครับเพื่อนๆสามารถอัพทุก skill ขึ้นมาได้เลย ไม่จำเป็นต้องกักนะแล้วก็ตัวละครของเราสามารถปรับสายในการเล่นได้ ในแต่ละอาชีพเนี่ยจะมีสายอยู่ทั้งหมด2สายนะครับให้เพื่อนเลือกปรับใช้นะครับในแต่ละสายเนี่ยก็จะมี skill ที่แตกต่างกันเพื่อที่จะเล่นได้หลากหลายรูปแบบมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อีกสิ่งหนึ่งที่ควรทราบเกี่ยวกับ skill นะครับของเกม MoonlightBlade นะครับก็คือการต่อ skill combo ครับเกมนี้จะเน้นการทำ combo ของ skill นะครับโดยที่เพื่อนๆสามารถคลิกเพื่อเข้ามาฝึกกระบวนท่าได้นะมันจะมีการสอนใช้งานครับเช่นการกดท่านางแอ่นทวนลมนะครับแล้วก็ตามด้วยท่าตามเงาจันทร์นั่นเองจะเป็นการ combo ต่อเนื่องของ skill นะเพื่อสร้าง damage ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาในโหมดฝึกซ้อมนะครับแล้วก็ให้ตัวเกมนะครับอธิบายนะครับหรือว่าสอน combo การใช้งานเบื้องต้นได้รวมถึงการกด skill สวนกลับนะครับเคาน์เตอร์นะครับการโจมตีของอีกฝ่ายนะครับแต่แน่นอนว่ามันก็มี cooldown skill นะไม่ใช่สามารถจะเคาน์เตอร์กันได้ทุก skill นะครับ แน่นอนว่านอกจาก skill แล้วเนี่ยก็จะมีในส่วนของชีพจรซึ่งจะคล้ายๆกับระบบการอัพstatus ต่างๆนะครับใน ID นะเวลาเราปลดล็อกเลเวลถึงเนี่ยก็อย่าลืมเข้ามาปลดล็อก skill ได้นะครับวิชาตัวเบานะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของการเคลื่อนไหว emotion นะครับต่างๆของเกม buff กิลนะครับตรงนี้สามารถมาอัพ status เพิ่มเติมได้นะครับผม ต่อมานะครับพาไปดูระบบคู่หูนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการหาตัวละครกาชาในเกมนี้นั่นเองนะครับก็คู่หูของเรานะครับจะมาอยู่ในรูปแบบของการ์ดเนาะมีตัวละครมากมายนะครับสีทองคือของ rare เนาะตรงนี้เนี่ยสามารถอัพค่าความสนิทเพื่ออัพเลเวลของคู่หูได้นะครับหรือว่าอัพ status เพิ่มเติมได้และใช้เศษของตัวละครตัวนี้ในการเลื่อนระดับต่อไปนะ ทีนี้ คู่หูนะครับก็จะมีหลายประเภทนะครับสามารถเลือกใช้งานได้ตามความเหมาะสมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นป้องกันนะครับตัว heal ตัว support นะครับสามารถจัดเข้าทีมได้4ตัวละครนะครับวิธีใช้งานนะครับเราจะเรียกมาใช้ครั้งละ2ตัวนะเราต้องการให้ใครนะครับมาอยู่ทีมเราเนี่ยก็จัดไว้เลย1 2แล้วก็3 4นะครับ ส่วนเอาไปใช้โหมดไหนเดี๋ยวเอาไปใช้ที่โหมดไต่หอคอยนั่นเองครับแล้วก็ตัวละครสามารถหาได้จากปุ่มกาชาตรงนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาลองกาชากันดูสักหน่อยดีกว่าว่าจะได้ตัวละครสีทองนะครับ มาปรากฏใน ID ของเราบ้างหรือเปล่านะไปลุยกันนะครับไปเลยฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับนะครับฟึบนะครับ
天香女子
อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวธรรมดาเนาะตัวที่เรามีแล้วนะครับได้เศษตัวทองมาใบหนึ่งนะเสียดายจะได้เป็นตัวไหมนะจริงมันออกเป็นตัวได้เลยนะครับสีทองนะ
只可寄。
เอ้ยอันนี้ออกแล้วล่ะถ้าอย่างเงี้ยใช่ละช้าขนาดนี้นี่ไงเย่ยีนะครับผมนะแม่นางนะครับ
不是傀儡，主人就是主人。
นายคือนายไม่ใช่หุ่นเชิดนะครับผมนะ เป็นตัวทองมาโอ้ได้เศษด้วยนะครับอีก3เศษก็สามารถเอาไป up skin ได้นะครับพร้อมกับแพ็กเกจที่ขึ้นมาทันทีที่เราเปิดกาชาตัวใหม่ได้นะครับ
禅武合一。
เมื่อได้แม่นางมาแล้วนะครับเราก็แวะไป up level ให้กับแม่นางเย่ยีหน่อยนะครับup level ไปนะครับปึ๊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 บนะครับ ใช้ในส่วนของ XP ของคู่หูนะครับมาอัพนะฮะแล้วก็เอาเข้าทีมนะครับแทนตำแหน่ง2ไปเลยนะครับปึ๊บเข้าไปเรียบร้อยทีนี้นะครับ ตัวละครพวกนี้เอาไปใช้ที่ไหนนะครับมาที่คอนเทนต์ท้าทายนะครับท้าทายเรือนเทปอนะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของการไต่หอนั่นแหละซึ่งจะเห็นว่ามีทัพจัดทัพนะครับกับจัดทัพรองนะครับ ตัวละครจะใช้ในส่วนของทัพหลักก่อนนะครับ2ตัวแรกนะครับอยากให้ตัวไหนเป็น2ตัวแรกที่เข้าเกมมาแล้วใช้งานเลยก็เอาไว้2ตัวหน้านะเมื่อเข้าไปเล่นในหอคอยนะครับก็จะเป็นการสู้แบบ3คนนะครับทีมเราจะมี3คนนะคอยช่วยอยู่แล้วเราก็ตี monster หรือว่าตี bot ของแต่ละชั้นไปได้เลยนะครับโดยที่จะมีเพื่อนๆเนี่ยคอยช่วยอยู่นะครับ ต่อมานะครับแวะมาในส่วนของ PVP กันบ้างนะครับแต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายนะครับที่ผมไม่สามารถได้ test นะครับผมได้ลองแค่ 1v1 นะเนื่องจากว่า 5v5 40v40 เนี่ยแล้วก็ Battle Royale เนี่ยใช้จำนวนผู้เล่นที่เยอะมากเลยนะครับแล้วก็ช่วงที่ผมเข้ามาเล่นในช่วง Close Beta เนี่ยมันเป็นวันท้ายๆแล้วนะครับเลยไม่สามารถหาจับคู่นะครับเล่นกับคนอื่นได้นะเอาเป็นว่าเราไปลองเท่าที่ลองได้แล้วกันนะครับแล้วก็ในส่วนอื่นๆเนี่ยรอ พบกันตอน Open Beta แล้วกันนะครับว่ามันมี 40v40 เลยนะ การจับคู่นะครับก็ถ้าเกิดมันขึ้นเป็นชื่อตัวละครเนี่ยแสดงว่ามันคือผู้เล่นนะครับเป็นการแบบสู้แบบ real time นะครับ arena นะกด skill ต่อสู้กันแบบโป๊ะปะโป๊ะปะเลยนะครับไปดูกัน คุณใบเตยนะครับผม ไปพุ่งไปก่อนเลยนะครับเตะลอยขึ้นไปอ้าวไม่ลอยเหรอ <laughs> ตีหมู่นะครับสามารถหลบได้มันจะมี skill QTE ขึ้นมาเป็นพักๆนะครับเวลาอีกฝ่ายใช้ skill สวนมานะครับหรือเวลาเราใช้ skill combo เนี่ยมันจะมี skill ที่ต่อ combo ได้นะครับเช่นปัดนะครับปัดป้อง skill counter เป็นการ counter skill ของอีกฝ่ายแล้วก็สามารถกด skill ต่อซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะเลือดนะครับค่อนข้างเยอะนะครับช่วงแรกเนี่ยเรียกได้ว่า item ยังไม่ค่อยมีกันตีกันเบามากนะครับใช้เวลาตีกันนานมากเหมือนกัน นะครับก็สวนกันไปนะครับเกมนี้จะเหมาะกับผู้เล่นที่ชอบการ action สูงๆนะครับมีการกด skill ต่อเนื่องมีการทำ combo นะครับต่อเนื่องทำให้ฝ่ายล้มหรือว่าเมื่อกี้เกราะแตกนะครับก็สามารถทำ damage ได้มากขึ้นใช่ไหมฮะใครชอบเล่นแบบเกมกด combo ต่อเนื่องนะครับจะเป็นที่ชื่นชอบมากเลยนะครับผม เอาล่ะหลังจากที่โดน combo ไปชุดใหญ่นะครับเราก็สามารถกลับมาเอาชนะได้นะครับผม <laughs> นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะอันนี้ก็เป็นในส่วนของ PVP 1v1 แบบ real time นะครับใครสนใจอย่าลืมนะครับแวะเข้ามาเล่นกันได้นะนี่แค่ 1v1 นะถ้าเป็น 5v5 นะครับไม่อยากจะคิดนะครับผม ในส่วนของ PVE นะครับก็มี dungeon หลากหลายรูปแบบนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับใน dungeon ที่เรามาลง co-op กับเพื่อนนะครับหรือว่าลงกับปาร์ตี้กับเพื่อนๆในเกมนะครับซึ่งจะมี dungeon ที่สามารถเข้าเล่นกับเพื่อนๆต่างเซิร์ฟเวอร์ก็ได้นะครับตอนเปิดจริงน่าจะมีการเปิดหลายเซิร์ฟเวอร์นะน่าจะมีเซิร์ฟเวอร์ย่อยอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นการ ลงปาร์ตี้นะครับ ในการข้ามเซิร์ฟได้ อันนี้ก็จะเป็นปาร์ตี้ในส่วนของเขาเสียนมังกรนะครับที่เป็นปาร์ตี้แบบ4คนนะก็จะลุยด่านไปนะครับพร้อมกัน4 คนนะเมื่อเข้า dungeon นะครับเขาตัวเกมจะถามว่าต้องการเปิดไมโครโฟนไหมคือเราสามารถใช้ไมโครโฟนนะครับพูดคุยกับเพื่อนๆในปาร์ตี้ได้ใครที่เล่นในมือถือนะครับก็อย่าลืมนะครับเช็คด้วยว่าคุณเปิดไมโครโฟนทิ้งไว้อยู่หรือเปล่านะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเพื่อนๆในปาร์ตี้อาจจะได้ยินเสียงบางอย่างจากโทรศัพท์ของเราได้นะ
此处便是龙首山，江南绿林之首，务必小心谨慎。你是谁啊？来找我们庄主吗？有消息说，妖人有意拉拢中原绿林，龙首山乃绿林领袖，故而我
<laughs> นะครับก็จะเป็นการลุยฉากเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับใน dungeon นะครับโดยจะมีบอสอยู่เนี่ยประมาณ 2-3 ตัวนะครับในแต่ละ dungeon นะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับสำหรับใน dungeon นะครับไปดูกัน
竟敢闯庄，真是自寻死路！
การต่อสู้กับบอสหรือว่า mini boss ในเกมนะครับก็จะมีการใช้สิ่งกีดขวางในฉากนะครับเพื่อหลบ skill ได้นะครับเป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับที่ติดมากับตัวบอสนะ
痛快，老夫挡你不住。
看着江湖。
ระบบฝ่ายนะครับแล้วก็ระบบกิลด์นะครับเกมนี้จะแบ่งออกเป็น ฝ่ายใหญ่ก่อนแล้วกันฝ่ายใหญ่เนี่ยจะเป็นในส่วนของ เหมือนกับเป็นการแบ่งประเทศนะครับของผู้เล่นนะครับสองฝั่งนะครับฝั่งยอดสวรรค์นะครับกับฝั่ง มังกรครามนะครับอันนี้เนี่ยผู้เล่นต้องเลือกเลยว่าจะอยู่ฝั่งฝ่ายไหนนะครับแล้วก็กิลด์นะครับที่เป็นระบบย่อยลงมาเนี่ยก็จะต้องเลือกว่าสมมติว่าเราอยู่มังกรครามใช่ไหมครับหัวกิลด์ที่สร้างกิลด์ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นกิลด์ในสังกัดของมังกรครามนะครับคนที่อยู่ในฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะไม่สามารถเข้ากิลด์ของอีกฝ่ายได้นะครับเป็นเหมือนกับการแบ่ง ฝักแบ่งฝ่ายนะครับชัดเจนเลยนะครับสองฝั่งนะใครสนใจนะครับอยากเล่นกับเพื่อนนะครับก็นัดแนะกันดีๆว่าจะอยู่ฝ่ายไหนนะครับแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในกิลด์เดียวกันเนี่ยอย่างน้อยอยู่ฝ่ายเดียวกันก็ยังดีนะครับผม ในส่วนของคอนเทนต์กิลด์นะครับก็แน่นอนว่าตัวเกมเนี่ยก็จะบังคับให้เราอยู่ในกิลด์ที่เป็นฝ่ายของตัวเองนะ ในส่วนของระบบฝ่ายเนี่ยก็จะมี quest ใหญ่ด้วยนะครับว่า เปิดเกมมาเนี่ยนะครับต้องมีคนอยู่ฝ่ายนี้กี่คนเข้าร่วม Battle Royale กี่ครั้งนะครับมีกิลด์ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยกี่กิลด์นะครับเพื่อเป็นการปลดล็อก quest ของเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ให้รางวัลกับผู้เล่นทุกคนที่อยู่ในฝ่ายนะครับคอนเทนต์กิลด์นะครับก็คล้ายคลึงกับเกมทั่วๆไปคือมีการเช็คชื่อมีการบริจาคนะครับมีบ้านกิลด์นะครับและแน่นอนว่ามีอีเวนต์กิลด์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารนะครับการตอบคำถามนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ dungeon guild ต่างๆนะครับ guild war นะครับมีหมดนะครับผม โดยแต่ละคอนเทนต์เนี่ยก็จะมีเวลาเปิดแล้วก็มีวันที่เปิดเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาดูที่ปฏิทินได้แล้วก็ เข้ามาร่วมคอนเทนต์เนี่ยตามระยะเวลาที่กำหนดได้เลยนั่นเองนะ วิทยาการกิลด์นะครับก็จะเป็นในส่วนของ buff guild นั่นแหละซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของหัวกิลด์กับรองหัวกิลด์ที่จะดำเนินการให้กับเรานะครับเราไม่ต้องทำอะไรเลยต่อมานะครับระบบพันธมิตรกิลด์นะครับเราสามารถสร้างพันธมิตรกิลด์ได้ และตอนนี้นะครับอย่าลืมนะครับมาแชร์นะครับเว็บไซต์ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับตอนนี้ผู้เข้าร่วมกว่า 1,700,000 ท่านแล้วนะครับแล้วก็ มีกิจกรรมนะครับกรอกข้อมูลลงทะเบียนล่วงหน้านะแค่ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับก็ลุ้นรับของรางวัลไปเลยง่ายๆนะครับในส่วนของการ์ดจอนะครับ RTX นะครับ3070นะครับผม iPad mini นะครับ iPhone 13 Pro Max นะครับแล้วก็ iPhone 13 นะสั้นๆง่ายๆแค่ลงทะเบียนล่วงหน้านะครับกรอกเบอร์มือถือกรอกอีเมลนะครับยืนยันข้อมูลนะครับจบครับผมนอกจากนี้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับลงทะเบียนกันเยอะๆเนี่ยตอนนี้ 1,700,000 ใช่ไหมขาดอีก 300,000 ท่านนะครับจะได้ของรางวัลนะครับไปเลยพร้อมกันทุกคนเมื่อเซิร์ฟเวอร์เปิดนะใกล้ถึงแล้วผีเสื้อขาวนะครับอันนี้รออยู่นะครับอย่าลืมเข้ามาลงทะเบียนล่วงหน้าลุ้นรับของรางวัลกันได้ครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของระบบจีบ NPC นั่นเองนะครับ ใครที่ชื่นชอบในการจีบ NPC นะครับ ก็สามารถเอาของขวัญนะครับมาให้ NPC ต่างๆนะครับ ตามที่ NPC ตนนั้นชอบได้ เมื่อความสนิทเราเลื่อนขั้นนะครับ เราก็จะปลดล็อกข้อมูลเพิ่มเติมทำให้เรารู้ว่าตัวละครตัวไหนนะครับ ชอบกินอะไรชอบไปปรากฏที่ไหนนะครับ แล้วก็
我正好今天有空，
มี quest อะไรบ้างนะครับ
说吧，
เราสามารถเข้าไปทำ
找我什么事儿？
quest เพื่อปลดล็อกความสนิทของ NPC ได้นะ สุดท้ายนะครับที่จะมาแนะนำในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของอาชีพรองนะครับ อาชีพรองเนี่ยเป็นอาชีพเสริมมันเป็นเหมือน quest รองนั่นเองนะครับที่จะให้เราเนี่ยไปทำอาชีพต่างๆนะครับ เช่นอาชีพนักล่านะครับตัว quest ก็จะให้เราเนี่ยไปล่า monster นะครับหรือว่าอาชีพที่เป็นผู้คุ้มกันเนี่ยก็จะให้เราไปคุ้มกันการเดินทางของ NPC นะครับอะไรประมาณนี้นะเพื่อปลดล็อก quest และปลดล็อกความสามารถเพิ่มเติม ในส่วนตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำ quest รองได้ทุกอาชีพนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัวอย่างเกมจากในช่วงของ Close Beta นะที่ตัวเกมเป็นภาษาไทยแล้วนะครับที่ผมได้ไปลองทดสอบระบบมานะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ใครสนใจเล่นเกมก็รอติดตามข่าวคราวกันได้ว่าจะ Open Beta เมื่อไหร่ ซึ่งมีข่าวคราวคร่าวๆว่าน่าจะเป็นช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ